นี้ป้าน้องจะพามาแกงผักฮ่องเต้ กับกระดูกหมู นะคะ จะเนื้อหมูก็ได้ เนื้อไก่ก็ได้ เขาไม่ใส่มะเขือเทศกันนะคะป้าน้องใส่ไปให้เขาสวยงาม แล้วเพิ่มวิตามินบีเพิ่มคุณค่าทางด้านอาหารค่ะ อยากรู้วิธีทำและรายละเอียดตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะนี่นะคะ ล้างเสร็จ แล้วก็ แยกก้านแยกใบนะคะ ก้านเขาจะหนากว่าเขาสุก ยากค่ะ ต้องเอาก้านใส่ก่อน ใบใส่ทีหลังหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ พริกแห้ง รากสามเกลอค่ะมะแขว่น ป้าน้องจะใส่มะเขือเทศนิดนึง เพื่อให้สีเขาสวยเพิ่มวิตามินซีละเอียดก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ แล้วเดี๋ยวก็ใส่กระเทียม ใส่มะแขว่นเข้าไปด้วยค่ะ มะแขว่นนะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมนะคะพอเดี๋ยวละเอียดก็ใส่หอม ไปด้วยค่ะตำ กระดูกหมูไฟอ่อนๆให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปตำน้ำพริก เตรียมผักเตรียมเครื่องแกงค่ะ เดี๋ยวจะเอามาน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เอาเครื่องแกงลงผัดพอหอมค่ะ ไฟอย่าแรงนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมเสร็จแล้วเอาหมูที่เคี่ยวไว้ลงผัดค่ะ แล้วเดี๋ยวตักใส่หม้อไม่เป็นไรค่ะ นะคะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วใส่ผักค่ะ ลงใส่ค่ะ เดี๋ยวพอก้านผักสุกก็ค่อยเอาใบใส่ค่ะ โอเค คนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็เอามะเขือเทศใส่ค่ะ คนอื่นเขาไม่ใส่ป้าน้องใส่ ให้มันมีสีสันสวยแล้วก็เพิ่มวิตามิน เห็นไหมคะ มันสีสันมันจะสวยขึ้น ไม่งั้นมันเขียวอย่างเดียว เนี่ยค่ะป้าน้องชอบทำอะไรที่มันสวยงาม ไม่งั้นผักมันเขียวไปหมดค่ะ มันต้องเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ ถ้าแบบ ไปใส่พร้อมกับผักผักมันจะเละหมดค่ะ แล้วก็เร่งไฟหน่อย แกงผักฮ่องเต้กับกระดูกหมูค่ะ เขาไม่ใส่มะเขือเทศป้าน้องใส่ให้สีสันมันสวยนะคะ วันนี้ก้มๆ ก้มๆเงยๆรู้สึกอาการไม่ค่อยดี กินเผ็ดๆร้อนๆค่ะ เดี๋ยวซดน้ำ มากินแกงผักฮ่องเต้ กับกระดูกหมู ของป้าน้องนะคะ อยากรู้วิธีทำก็ตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องค่ะ